คลิปนี้ผมก็จะลองแปลภาษาไอเทมที่ใส่ในช่องกล่องกล่องเทพครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็มีชื่อว่า Badge of Solidarity ครับ
Badge of Solidarity.
Badge of Solidarity.
โอ้โหอ่านชื่อยากชิบหายเลย ซึ่งความสามารถครับ อันแรกบรรทัดแรกก็คือ เอช พี สี่ร้อย ครับ อันที่สองคือ Attack ทั้งหมด สามสิบ อันที่สามคือ Attack Rate สองร้อยห้าสิบ บรรทัดที่บรรทัดที่สี่ Defense สี่สิบห้า บรรทัดที่ห้าก็ Critical Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บรรทัดที่หก อ ซี คิว เอ็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ บรรทัดที่เจ็ด Damage Reduction บวก ยี่สิบ แต้ม บรรทัดที่แปดก็คือปฏิเสธเจาะเกราะครับ บวก ยี่สิบ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายครับ Penetration ก็คือค่าเจาะเกราะบวก สิบห้า แต้มครับ ไอเทมชิ้นนี้ผมก็แปลได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ อาจจะมีไอเทมชิ้นต่อไปที่ผมอาจจะแปลหรือไม่ก็ เออตารางอะไรสักอย่างที่ผมจะลองแปลดู ถ้า work ผมก็จะทำต่อ ถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องทำต่อครับงั้นผมก็ขอตัวดีกว่า ไปละ